ซ้ายเลยซ้ายเลย ซ้ายเลย
300L ดับเครื่องดับเครื่อง off run อ่ะ off run เออนอนลง off run off run 300L วันนี้นะครับ เสียดายเมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อกี้มัวแต่มองครับ กล้องจับไม่ทันนะฮะ 300L เปิดซิงมาเมื่อ2วันก่อนนะครับผม เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะฮะ
ตามองแต่พี่ละ
<laughs>
ผ่อนคันเร่งเว้ยคันเร่งตึง
คันเร่งไม่ตึงไง ตามองไม่ไกล อันนี้หน้าตาบ่งบอกครับ
อิดโรย
อิดโรยนะฮะแต่ว่าฟุกบอกว่าฟุกเป็นคนไม่
งอแง
นั่นแหละครับผม หนึ่งสองฮึบ มีริ้วรอยเปล่ามีริ้วรอยเปล่า โอ้ ให้ลมไม่แรงหรอกเมื่อกี้นี่นะ
เข็นเอาเข็นเอาเลย
จับให้ เอ็มเอาขึ้นให้ก็ได้เอ็มหรือไง สู้ต่อ
สู้ไหม
สู้ต่อครับสู้ต่อ
ย่ำนี่แหละ
ก็อย่างนั้นแหละ
เสียจังหวะเฉยๆ
ข้อศอกหมาเนาะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วจะมายอมแพ้หมูป่าได้ไง ให้แรงให้แรงมีก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยหลังถอยหลัง เอียงตัวไปฝั่งซ้ายหน่อย เอียงตัวมาฝั่งขวาหลาย นั่นแหละ ใจเย็นใจเย็น300มันดีดแรง ค่อยๆ ไป ตามองทางตามองทาง นู่นขึ้นไปนู่นเลย อะไรของมันวะ
ยังไม่ดียังไม่ดี ไหวไหม
ไหวเปล่า ฮะ
ไปช่วย
ไหวเปล่า
ได้เดี๋ยว
ถอดหมวกออกถอดหมวกออก
ซ้ายซ้าย ขวามันติดร่องซ้ายชุดครั้งเดียวคันเร่งห้ามหย่อน
ดูจากสีหน้าน้องแล้วนะครับ น้องบอก กูงี้กูกลับกับอาจารย์วุฒิซักแล้ว เช็ครถก่อนเช็ครถหน่อย เข็นขึ้นเอาเข็นขึ้นเอา ขาอ่อนแล้ว
ได้นะได้
อาทิตย์นี้น่าจะพักหลังจากจบคลิปนี้น่าจะพักยาว สวย มีอะไรแล้ว
ซ้ายเด้อซ้ายเด้อ
ประธาน
ยึดซ้ายไว้
ประธานไปได้ครับ
ไปยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ผิดจังหวะนิดหน่อยผิดจังหวะนิดหน่อย
ดีๆตอนเลิกครับ เฮ้ย ขา ชุดฟ็อกตัวนี้มันชุดนักโชว์ญี่ปุ่นนี่หว่าใช่ไหมพี่
เนี่ยโอ้ย ยังไงฟุก โอ้ เฮ้ยเด้อ